แล้วจะให้ไก่เขามาสะบ่อัน หนักจนเบิด
พี่น้อง สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง แม่เขาเห็นแล้วควายนะ ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงาโอ้ยอะไรนี่ ฮะ สมโพสมโพแท้
เอามาเข่าหน่อยหน่อยนะ
พี่น้องสบายดียามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย พอๆกับช่องเฒ่าแม่นะพี่น้องเนาะ เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะพี่น้องจ๋า กดแชร์ โอ้ยแม่มันหุ่มเจ้า โอ้ยแม่
พี่น้องว่าจะปลูก
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ยังอันนี้
โอ้
มันคือโพดคือโพดแท้นี่
ไปหามันกินนะจ๊ะนะแม่ โอ้
เพื่อเขาต้ามา
ตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวน้อย
โลละ80พี่น้องสบายดีพี่น้อง เบ็ดโลละ80
บ่ขาย
อัน ร้านไส้อะพูดจะได้เท่านั้นจนบอกขายว่าสั่น
เป็นหยัง
มันถูก
ของไผ
มันต้องสโน่
โอ้โอ้โอ้
ทำไมจะแค่มันเขาตลาดใส่หน่อย
โลละ80หนึ่งตกโตหนึ่งก็200กว่าบาท อุ้ยบ่ขายเด้อ เออ โดดไปโดดมาอยู่ กับกล้วย กับกล้วยเร็วๆบอกหวยบอกหวยบอกหวย เอ้ยมันสิเข้าไปหาได้แม่ แม่อีซิลกี้ออกมานอกแล้วมึงดูนี่
บ่เห็นทางเขา บ่เห็นทางเขาเขาพากันไปเนี่ยนะ บ่เห็นทาง
แม่มันบ่เห็นทางเข้ามันบ่เห็นทางเข้า
โอ้ว่างไป
ไปนำกันผู้ไปเข้านำกันผู้ลูกมาไปไปไป
เฮ็ดตัวหนึ่งเขาแล้วกัน
โอ้ย พี่แม่จะออกมันจะออกมาห้องมันอยู่นอกพี่แม่ ยาบยาบไม่แล้วพี่น้องเอ้ยทางนอกกับมึงดูผู้ โอ้ย
อันนี้กินข้าวเปลือก ข้าวเปลือกเขาจักไปทางไหน
โอ้หน้าข้างห้องน้ำอยู่เลย
ซุ่มน้อยนะให้กินข้าวสาร แม่หว่านเขาในคอกนะแม่ เออหว่านเขาในแล้วซิกี้มันไปกินเอง
โอ้ยมันก็กินทั้งหมูคือ
<laughs> ย่านแต่ไก่ใหญ่นะเตะมันน่ะ นั่นๆๆอีเป็นคนขน หลายๆนะพี่น้องซิวกี้นะฮะนะ ซิวกี้น้อย
ใช้ตัวหนึ่งน่ะ
อ้ายตัวหนึ่งออกมาได้จังได้นี่แม่ หือ
เห็นหาโต
พี่อยู่นอกพี่
โอ้ย ลงหมู่แล้ว
<laughs> โอ้ คันตัวนั้นเข้าไปนะมันหัก เนื้อมนุษย์โลด
เบิ่ง ออกบ่ต้องกินน้ำเขา
ออกก็บ่ออกแล้ว
ไปเบิดโอ้โห น้อยใหญ่เต้
โอ้ยมันบ่ออกดอก ฮะ เอา เอาพี่น้องเอา เอา ระวังเดือยมันได้ไหมเด้อ
เขามาได้จังหวะ
เดือยยาวๆ น่ะ
มันย่าน
ดึงอันนี้ไปแม่นี่ไปปิดไว้เลย โอ้ยลงไปดูหัวลูก เอ้าลูกก็บ่ยอมลงจากบ่าบาด ติดแฮง มึงนะกว่าเตะกันนะมึงดู
บ่
โอ้ยแม่มึงดู โอ้ยมันคือเก่งแท้นี่บ่ หือ บ่ ซุ่มมึงอยู่ในสาย หือ เข้ามานี่ เข้ามา ออกพระเดชยังไง อื้อหือ
ตอนนั้นจะเป็นยังจังหวัดตาบอดบ่
มันผักจังแม่เดี๋ยวนี้
ไก่นะ
อืม
สี่ หาอยู่ก็ไผ่พุ่น ก็อยู่สวนหา
พอแล้วไว้มื้ออื่นเช้า ปิ๊บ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 
มันหลายโพด
มันมีน้ำกินอยู่ น้ำกิน
นี่แหละโถกน้ำให้กินก่อนแล้ว
โอ้ยอีหยัง
ต่อไป
โดดไปโดดมาอยู่ นี่แม่ไปซะละ โอ้ยนางซิลกี้น้อยเข้าบ่เห็นบ่นี่บ่เห็นทางบ่ไปนะแม่ลูกหลา ซิลกี้น้อย
บ่ได้แม่เป็ดนะแม่
บ่ได้มีดอก
บ่ได้บ่
ซิลกี้น้อยไปแม่ กับกล้วยกับปากเนี่ยก่อเดียวนี่ฮะ เอา <coughs> อ่ะพูดสิ กับกล้วย กับกล้วย น้ำ
ก็ไล่
แล้วแม่ เกลือแล้วหรอบ่
ขึ้นเหนือก็บ่มา
แล้วไก่น้อยต่อบัดนี้นะ
ไก่น้อยเอาน้ำให้มันกินก่อน
ขึ้นเหนือก็ได้จังหวะบ่มา
ยังบ่มา
เพราะป่วย
อันนั้นจะเป็นอ่องเต่าพี่น้องเอ้ย
แต่จังแม่นรุ่นใดพี่น้อง อองเต่า
เอาเจ้าใหญ่ขึ้นมาก็ใส่เลยติหรือไงนะ
โอ้ใหญ่ขึ้นมากก็หูจักก็เห็นโลดนี่ ก็เห็นโลดอองเต่าอองหนึ่งกับแม่น้องนี่นี่เอาไป
เต่าเพก ตะกี้คนบ้านเฮาน่ะกินเต่า
มีแต่เอาอันนี้แหละตักเข้ามานะ
เอา เฮาน่ะบ่กล้าโอ้ยให้เฮากินเฮาบ่กล้ากินดอก เต่าน่ะ คือว่าเลยเนาะ บ้านนอกคอกนาเฮาตะกี้แม่นสิมีอาหารหลายคือปานนี้ คือคุมื้อนี้ กินหยังก็กินแล้วอาหารป่า มันเลือกบ่ได้ทงหยังอะนะ แม่ หมากโมมาใส่อีก
หมากโมแม่อีนก อีเอิ้นแก่มันไปส่ง
บ่ มึงไปส่งอีจ่อย
ว่าสิย่างไปส่ง บ่เฮ้ย สิไปส่งว่ะ
พี่น้องเอ้ย ขอบใจพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามนะพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปไส เกือไก่
มึงเด้อ ว่าแต่คนออกก็แม่นขึ้น
อ่ะ ลงนะ ลงก่อนหน่อยลูกหลานคำแพง ลงก่อนหน่อย โอ๊ย บ่ยอมลงจากบ่าเลย อ่ะ เอียงน้อย ลงจากบ่า ลงจากบ่าแน่ บ่แม่นขี้หวดเสือกหรือบ่นี่ ขี้หวดเสือแล้วกะ ฮะ บ่แม่ โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ใส่เลย อ้าว มาขี้หวดอีกแล้ว มันสิบ่ใส่อีกแล้ว ขอบใจพี่น้องที่ติดตามช่องสาวแม่เด้อพี่น้องเด้อ
พริกไงเนี่ย แม่เฒ่าก็ยังบ่เป็นหมากเลย
โอ้ย บักพริก